เส้นผมเพียง 1 เส้นนะครับเป็นหลักฐานเด็ดของตำรวจนะครับในการมัดตัวลุงพลในคดีน้องชมพู่นะครับโดยศาลเนี่ยได้ตัดสินให้ลุงพลจำคุก 20 ปีใน 2 ข้อหานะฮะแต่สุดท้ายก็อนุญาตให้ประกันตัวครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับจากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นะครับหลานสาววัย 3 ขวบของลุงพลนะครับวันนี้ศาลจังหวัดมุกดาหารก็มีคำตัดสินออกมานะครับลุงพลเนี่ยโดนไป 2 ข้อหาด้วยกันนะฮะก็คือทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับแล้วก็พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี โดนไปข้อหาละ 10 ปี ก็ให้จำคุกทั้งหมดเนี่ย 20 ปีนะครับเขาก็มีพยานหลักฐานแวดล้อมเนี่ยมัดตัวได้เยอะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องพฤติกรรมของเด็ก 3 ขวบครับที่ดูแล้วเนี่ยไม่มีทางที่จะขึ้นไปบนที่ที่สูงขนาดนั้นด้วยลำพังได้แน่นอนนะครับหรือว่าการถอดเสื้อผ้าด้วยตัวเองทำไม่ได้แน่นอนนะฮะแล้วก็ในส่วนของลุงพลเองเนี่ยก็มีพิรุธหลายอย่างนะครับอย่างเช่นไม่สามารถที่จะระบุตัวตนได้ชัดเจนสถานที่อยู่ชัดเจนนะครับในช่วงที่เกิดเหตุนะฮะหรือว่าการไปคาดคั้นพยานปากสำคัญนะครับให้เปลี่ยนคำให้การเป็นต้นนะครับแต่ว่าหลักฐานหนึ่งอย่างที่เรียกว่าเป็นไม้เด็ดของตำรวจนะฮะในการมัดตัวลุงพลได้เลยก็คือเส้นผม 1 เส้นของน้องชมพู่ที่ตำรวจเนี่ยไปพบว่าตกอยู่ในรถของลุงพลนะครับซึ่งเส้นผมเส้นนี้นะฮะมันมีรอยตัดนะครับด้วยของมีคมชนิดหนึ่งนะครับพอเอาไปตรวจสอบความสัมพันธ์กับหลักฐานที่เป็นเส้นผมของน้องชมพู่อื่น ๆ ที่ตกอยู่บริเวณที่เกิดเหตุปรากฏว่ารอยตัดเนี่ยมันสัมพันธ์กัน มันคือรอยตัดด้วยของมีคมชนิดเดียวกันนะครับส่วนแรงจูงใจนั้นก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าลุงพลเนี่ยทำไปทำไมนะฮะเพราะว่าศาลวิเคราะห์แล้วก็มองว่าลุงพลไม่ได้มีประเด็นหรือว่าความขัดแย้งอะไรกับพ่อแม่น้องชมพู่รวมไปถึงตัวน้องชมพู่เองนะครับซึ่งศาลก็ระบุนะครับว่าไม่น่าเชื่อว่าลุงพลเนี่ยจะมีเจตนาฆ่าหรือว่าทอดทิ้งน้องชมพู่นะครับอาจจะเป็นกรณีที่ลุงพลเนี่ยเห็นน้องชมพู่หมดสติไป อาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่นะครับแล้วก็ลุงพลเนี่ยยังไม่ได้ตรวจสอบให้ดีว่าน้องชมพู่เนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือว่าเสียชีวิตแล้วก็อาจจะกลัวความผิดครับเลยนำร่างน้องชมพู่เนี่ยขึ้นไปทิ้ง หรือว่าอำพรางไว้บนเขาภูเหล็กไฟ จนเกิดเป็นเหตุสลดขึ้นมานะครับส่วนป้าแตนภรรยาของลุงพลศาลก็ยกฟ้องนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับศาลก็อนุญาตให้ประกันตัวลุงพลนะครับด้วยเงินประกัน 500,000 บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวลุงพลเนี่ยน่าจะต่อสู้ในศาลชั้นต่อไปครับ